LightFury สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ update เฉลิมฉลองการแข่งขัน TI สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวในส่วนของตัว Compendium ด้วยนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันว่า TI สองพันยี่สิบสาม หรือ ti12 เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงของเดือนหน้า ก็คือวันที่ สิบสอง ตุลาคม มันจะเป็นเวลาอเมริกานะครับ เพราะว่าแข่งที่อเมริกาซีแอตเทิลดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นกลับกันกับบ้านเราให้นึกว่าเที่ยงเขาคือเที่ยงคืนบ้านเรานะครับ ฉะนั้นจะลำบากหน่อยสำหรับคนดูคนไทยในปีนี้นะครับ ช่องเราก็มี ภาคสดใน Twitch เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีย้อนหลังให้ดูใน YouTube เช่นเคยนะครับ สามารถติดตาม ได้ทั้งสองช่องทางเลย แล้วก็ใครอยากติดตามข่าวสารอะไรต่างๆจากผมก็ดูด้านล่างตรงใต้คลิปนะครับ ตรง description ได้เลย ติดตามช่องทางเหล่านั้นได้เลยนะครับ และก่อนเราจะเข้าไปดูในส่วนของ update กันเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ ให้กับคลิปด้วยนะครับ คอมเมนต์คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ เดี๋ยวพอดูจบแล้วเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นการช่วย boost คลิปให้สู้กับอัลกอริทึมนะครับ เอาโอเคสำหรับ update ในครั้งนี้เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะพอได้ยินข่าวสารมาแล้วว่าปีนี้ไม่มี Battle Pass นะครับ แล้วมันเปลี่ยนเป็น Compendium มันแตกต่างจากเดิมยังไง เขาบอกว่าในปีนี้ การ update ของเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสมาเพื่อแบบว่าทำให้ แคบลงนะครับ เน้นไปที่ตัวของ eSport TI โดยเฉพาะ ซึ่งมันก็จะมี สอง อย่างคือส่วนที่ทุกคนได้ update เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินกับอีกส่วนหนึ่งที่ ซื้อ Compendium แล้วถึงจะได้มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลย อย่างแรก ก็คือทุกคนได้เหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเปิดไปให้ดูในเกมด้วยว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไง ทุกคนได้เหมือนกันหมดก็คือ หน้าตัวโปรไฟล์มันมันเปลี่ยนไปนะครับ มันมีการ update นะ เราสามารถที่จะ จัดแต่งโปรไฟล์ของเราเองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาให้ดูว่าเออจัดแล้วมันเป็นยังไง นะครับ ดูคร่าวๆ อันนี้ผมไปลองใช้ฟีเจอร์นี้มาแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาไปดูในเกม อ่ะ อย่างในเกมนี่ผม ลองลองใช้ฟีเจอร์ดูแล้วนะครับ ก็มันจะมี เหมือนกับจำนวนสูงสุดนะครับ ที่เราสามารถใส่ได้ ถ้าแบบเป็นพวกฮีโร่พวกนี้มันก็จะเป็นใช้ showcase budget เยอะหน่อย อย่างนี้มันก็จะบอกว่า เออ ทุกคนจะมี showcase budget ที่ หนึ่งร้อย นะ แต่ละอย่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะ หนักเบาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มาจากตัว โปรไฟล์ของเรานะ ก็คือเรามีสติ๊กเกอร์เอามาอวดได้นะครับ เรามีฮีโร่ พวกนี้เราก็มาอวดได้ เราจะโชว์ อะไรเราสามารถจัดแต่งได้หมดเลยนะครับ background ของตัวโปรไฟล์เรา เราเลือกได้เลยว่าจะเอา loading screen หรือจะเอา background ที่เขามีให้นะครับ แล้วก็ เราจะใส่ลูกเล่นเนี่ยสติ๊กเกอร์ของเราเนี่ยขยายใหญ่เล็ก อะไรยังไงตามสบายเลยนะครับ ตัวของฮีโร่ที่เราโชว์ จะ flip ซ้าย flip ขวาก็ปรับแต่งได้หมดนะครับ เป็นลูกเล่นที่ลองไปเล่นกันดูนะครับ ตัวของ background เนี่ยที่ผมเลือกมาใช่ไหมผมจะเบลอมันหนักๆก็ได้ หรือว่าจะปรับให้มันเข้มหรือสว่างก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ลองแต่งๆดูละนะ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่า เออ มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ update โปรไฟล์นี้ โอเค ก็อันนี้เราก็จินตนาการแล้วก็ปรับแต่งได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะเป็นโปรไฟล์ย่อยนะครับ ที่เวลาคนเอาเมาส์ไปชี้ อันนี้ก็คือตรงตัวเลยนะ ตรงตัวที่เขาบอกเลยก็คือ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ อย่างเงี้ย มันก็จะมีโปรไฟล์ย่อยเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ปรับแต่งไปละ ใส่ฮีโร่หรือจะใส่พวกเนี่ย trophy ทำได้เหมือนกับนั่นเลยครับ ทำได้เหมือนกับโปรไฟล์ใหญ่เลยครับ เลือก emoticon ไปปรับแต่ง career อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะมี showcase budget อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ จะเบลอ background หรืออะไรตามสบาย แล้วแต่สุดจะประดิษฐ์เอานะ อ่ะ ตรงนี้เขาอธิบายเฉยๆว่าเออเราสามารถที่จะเอาฮีโร่เอาทุกอย่างอะที่เรามีนะครับ ไปโชว์ได้ก็เหมือนที่เมื่อกี้ผมลองปรับแต่งให้ดูนะครับ นี่คือหมดแล้วสำหรับของฟรีที่ทุกคนได้นะครับ ถัดมาเป็นส่วนของ Compendium แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเกมให้ด้วยว่าเออ Compendium มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ผม ที แอล ดี อาร์ แบบคร่าวๆให้เลยว่าใครที่เคยซื้อ Battle Pass เปลี่ยนก่อนมาอะไรให้ให้แบบลืมๆมันไปนะครับ Compendium นี่คือได้ได้รางวัลน้อยกว่านั้นเยอะนะครับ แล้วก็ผมไปดูๆมาแล้วก็คือไม่ได้มีเซตอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ อาคาโนอาคาน่าอะไรก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะทำให้มันแยกออกจากกัน และส่วนหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีพวก arcana ที่มันติด ไอ ดี มาจาก Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมอันนี้คือเขาพยายามจะปรับกลับไปให้มันเป็นเหมือนเดิม ก็คือซื้อแยกนั่นเอง ในอนาคตที่เขาบอกว่าเขากำลังมีโปรเจกต์ทำอยู่แต่ยังไม่บอกว่ามันจะเป็น arcana ของตัวอะไรนะครับ โอเค คราวนี้เงินรางวัลเริ่มต้นของ TI ปีนี้อยู่ที่ สาม ล้านนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย Compendium ทั้งหมดเนี่ย ก็จะไปเป็นเงินรางวัลให้กับ TI ปีนี้ ซึ่งผมคิดว่าปีนี้น่าจะน้อย เพราะว่าสั้นๆเลยนะ ไปดูมาแล้วก็คือไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะสำหรับตัวของ Compendium Level ห้าสิบ คือถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบ ห้าสิบ ไปเลยมันก็จะดีกว่า โอเค คราวนี้คนซื้อ Compendium มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมได้นะ เพราะว่าผมซื้อมาละ เรียบร้อย อ่ะ ก็คือกดไปดูตรง View Compendium เลย นี่คือ Compendium ของผมนะครับ ผมซื้อมาละ Level ห้าสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คราวนี้มันมีลูกเล่นอะไรบ้าง กลับไปดูที่หน้าเว็บเพจที่เขาอธิบาย อย่างแรกเลยคือทดสอบแมตช์ก็คือตัวนี้ครับ Road to ที ไอ Challenge Challenge ของมันคือ เขาจะให้เราเนี่ย เล่นฮีโร่จากที่โปรเอาไปแข่ง ก็คืออย่างแมตช์เนี้ยมันบอกว่า อ่าให้ผมเนี่ยชนะด้วยหนึ่งในฮีโร่ที่ draft โดย Thunder Awaken จากแมตช์นี้อ่ามันก็เอาแบบตัวอย่างแมตช์มาแล้วบอกว่าเออเนี่ยมีฮีโร่ฮีโร่อยู่ประมาณนี้นะ <laughs> ก็ไปไปเล่นตามนี้ให้ชนะแล้วก็จะได้เคลียร์นะครับพอเคลียร์เสร็จปุ๊บ มันก็จะปลด challenge ถัดไป อันนี้ก็คือ Road to ที ไอ Challenge ถ้าเราทำ challenge สำเร็จเราก็จะได้ตัวของ point เอาไว้อัพตัว Compendium แล้วรางวัลล่ะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เอาตามที่เขาแบบแนะนำเลยว่าเออ เป็นอย่างไรบ้าง แต่ประเด็นคือแล้วป่ะอย่างอันเนี้ยมันบอกว่าเออ ให้เรา challenge จากที่เขากำหนดมาให้ใช่ไหมก็อาจจะยากๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าฮีโร่บางตัวที่เคยใช้ในแบบเดือนหนึ่งเดือนสองอะไรของปีนี้มันก็คนละ meta กับตอนนี้นะ อ่ะ มาดูในส่วนถัดไปครับ มันก็คือส่วนของแฟนตาซีนะครับ ตรงนี้สามารถทำเป็นคลิปแยกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าจริงจังในการแบบว่า อยากจะได้แต้มแฟนตาซี แต่ส่วนตัวผมพูดก่อนเลยว่าผมไม่ได้สนใจฟีเจอร์นี้สักเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละปีผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ ก็ว่าง่ายคือตอนนี้ปกติถ้าเป็นปีก่อนก็คือเราต้องมีการ์ด player ใช่ไหมเราการ์ด player ไปใส่เพื่อจะเอาในเรื่องของลงแต้มแฟนตาซี คิดว่าวันนี้ช่วงรอบนี้ใครทำผลงานได้ดีนะครับ ก็คือยิ่งคนที่เราเลือกเนี่ยทำผลงานได้ดีใช่ไหมมันก็ยิ่งทำให้เราได้คะแนนเยอะ ซึ่งในปีนี้ไม่ไม่มีการ์ดแบบนั้น ก็คือทุกคนสามารถที่จะเลือก player ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการสุ่มสิทธิ์จากรางวัลของ Compendium แทน เดี๋ยวพาไปดูว่าในเกมมันเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ อันนี้ผมลองเล่น ๆ ดูนิดนึงแล้ว ก็คือลองลองเลือก player ดูนะครับ อันนี้คือแฟนตาซีที่ว่านะ ตรงเนี้ยผมยังไม่อยากลงรายละเอียดมากเพราะว่ามันปวดหัว เอาให้รู้แค่ว่าถ้าเราทำผลงานได้ระดับ top ของกลุ่มเนี่ย ก็คือเราก็จะได้แต้ม Compendium Point เพิ่ม เช่น ถ้าเราทำแต้มแฟนตาซีเนี่ยได้ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกนะ ของทุกๆคนที่มันซื้อ Compendium อ่ะ เราจะได้ ยี่สิบห้า เลเวล Compendium ครับ ก็เอารางวัลไว้ล่อตาล่อใจเฉยๆแบบเผื่อใครสนใจฟีเจอร์นี้นะครับ แต่ที่เห็นว่าการที่แบบจะได้คะแนนมาอะไรอย่างนี้มันพูดง่ายคือค่อนข้าง advance ระดับหนึ่งนะ ถ้าถอดสมองเล่นก็คือ ก็แค่แบบทำไงให้มัน ตรงเนี้ย tier สูงๆ ใช่ไหมแล้วก็เลือก player ที่เราคิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็ดูตัวของเงื่อนไขว่าเออคะแนนมันจะมาจากอะไรแบบ อ่ะถ้าได้ kill เนี่ยได้ได้คะแนนเท่านี้นะ คะแนนอ่าเรื่องของการตายเริ่มต้นที่ สองพันหกร้อย แล้วถ้าตายก็จะยิ่งเสียคะแนนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือเรา ไปทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งได้เลยแต่อันนี้ผมก็แค่รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันมีอะไรลูกเล่นประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อครับ โอเค นอกจากไอ้รางวัลเลเวลแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นอันดับ top ๆของกลุ่มนะครับ ก็จะได้ถ้วยรางวัลสุดพิเศษด้วยนะ ไม่รู้ว่าใครอยากได้บ้าง ถัดมาคือบิงโกสำหรับผู้ที่มี Compendium เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวของบิงโกเนี่ย ทุกๆคนที่มี Compendium เนี่ยจะได้รับการสุ่มบิงโกที่ไม่เหมือนกันในแต่ละสุดสัปดาห์ ก็คือในแต่ละช่วงรอบของการแข่งขันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยโคตรจะดวงเลยเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมันได้ครับ ถ้าเราทำได้ครบแถวใช่ไหมเราก็จะได้ตัวของ point Compendium แค่นั้นเลยครับ ถัดมาคือบททดสอบของ Oracle พูดง่ายมันคือ prediction นั่นแหละว่าใครจะไปรอบไหนใครจะตกรอบตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ทายผลในเกมเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่คือ Oracle Challenge ซึ่งยังไม่เปิดนะ ก็จะมีให้ทายผลตั้งแต่ Group Stage Playoff แล้วก็รอบใหญ่นะครับ The International ส่วน Bingo คืออย่างนี้ อ่ะ ตรงนี้โครงกลางคือฟรีใช่ไหม แล้วก็ดูเงื่อนไขดิ อันนี้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่เอาเมาส์ชี้ไปดูได้ว่า เออ เงื่อนไขของตารางบิงโกของเราเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่น อันนี้ก็คือกรูซัมกริลบอกว่า ทีมที่มีฮีโร่อย่างน้อยสองตัวที่เป็นพวกฮีโร่ฟันไม่ดี ก็คือฮีโร่ใน list ของมัน ถ้ามีก็คือเราก็ได้ได้ช่องนั้นไป ก็เล่นบิงโกมาที่ทุกคนรู้จักนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูซิหน้าเว็บไซต์ มีอะไรอีกบ้าง มี prediction ในเกมด้วยนะครับ ก็เหมือนที่เปลี่ยนก่อนมีนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้ารับชมในเกมหรือว่าใน Twitch ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าใน Twitch ที่ว่าเนี่ยคือเฉพาะช่องหลักหรือว่ามันจะมีเป็น extension มาถึงช่องเราด้วยนะครับ ก็คือให้ทำนายก่อนที่คลิปจะออกนั่นแหละ สามารถที่จะรับตัวของ point ในการทายถูกได้สูงสุดถึง หก ครั้งต่อวัน แล้วก็รางวัล Compendium ก็คือ ถ้าเราทำตามเงื่อนไขเขาได้เนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวของ Aegis แบบจำลองด้วยนะ ถ้าเป็นของปีก่อนเนี่ย ก็คือจะต้องเติมเงินให้ครบเลเวลที่มันจะระบุไว้นะครับ เราถึงจะได้มา อันนี้คือตัว reward แล้วนะ นี่คือ reward ละ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในเกมอีกทีนึง แล้วก็ปีนี้ View Chat เป็นแบบถาวรนะครับ สติ๊กเกอร์ของผู้เล่นแต่ละทีม แล้วก็มีทั้งสติ๊กเกอร์แล้วก็ทีมสติ๊กเกอร์ครับ แล้วก็มีฮัชของปีนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่พอใจคือ TI ทุกปี วาวมักจะมีอ่าตัวของ Sound Pack ของ TI ปีนั้น แต่ปีนี้ไม่มีนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ reward ที่จะทำให้เราเนี่ยไปอัปเกรด trait ของตัวแฟนตาซีที่เราเลือกนะครับ Effect Teleport ที่ถ้าไปถึงระดับสูงสุดเนี่ย จะเป็นเอฟเฟกที่แบบว่ามีทีมที่เราเลือกด้วย แล้วก็ Loading Screen ซึ่งมีแค่เนี้ยที่เราจะได้แบบจากการซื้อนะ อ่ะ ถัดมาก็คือมันก็จะมีในส่วนของ Supporter Team นะครับ คล้ายๆเหมือนตอนช่วง ดี พี ซี ที่ผ่านมาที่แบบว่าเราซื้อตอนนั้นมันจะมีแบบพวก loading screen ของทีมนั้นๆมีในส่วนของ voice ซึ่งยังไม่มานะครับ ยังไม่มา นี่ TI จะเริ่มในอีกประมาณ สิบ กว่าวันแล้วนะ มันยังไม่เสร็จเลยสักอย่างเลย ผมไม่ได้อยากว่าอะไรเกมมากนะครับ แต่มันสุดสุดจะแย่มากๆเกินไปจริงๆนะในหลายๆเรื่อง ที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ว่ารังเกียจเกมนะ แบบดูถูกเกมที่ตัวเองหารายได้นะเว้ยเพราะรักให้รู้ไว้ด้วยสำหรับใครที่เข้าใจว่าผมด่าเอามันนะ แล้วก็จะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์ Talent นะครับ ที่ถ้าเราซื้อเนี่ย เราจะแบ่งส่วนแบ่งให้กับ Talent คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบพวกพิธีกรนักพากย์ในงานนะครับ ของแต่ละประเทศ ซึ่งไม่มีภาษาไทยนะ มีแค่ ห้า ภาษาหลักที่เราก็คุ้นๆกันนะมีอังกฤษ จีน รัสเซีย แล้วที่เหลือก็อะไรนะ บราซิล หรืออะไรก็ตามแต่ผมว่าไม่ได้สนใจ มีแค่นี้จริงๆครับ อ่าโอเค เรากลับไปดูในเกมกัน อ่ะ Talent มันบอกว่ายังไม่ประกาศนะว่าใครเนี่ยจะมาในงานนี้บ้าง เดี๋ยวประกาศก่อน Group Stage จะเริ่มนะครับ ใช่ไหม Supporter Club อ๋อมาแล้วมาแล้ว โอเค ตอนแรกผมนึกว่า Supporter Club ยังไม่มา เออ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยครับ ถ้าคุณแบบว่าอยากสนับสนุนทีมไหนใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่คุณซื้อไปเนี่ย มันก็จะไปสนับสนุนทีมที่คุณรักนะครับอ่ะอย่างเราดู Talon สิ Talon มีอ่า loading screen นะ เมื่อซื้อตั้งแต่ Silver Tier เป็นต้นไป แล้วก็มีวิวแชทปั่นๆ
โอ้ย ร้อน เอ็ม เอ็ม อาร์ เท่าไหร่มาสอนวะ
อันนี้เหมือนอัดใหม่เลย ไม่ไม่ได้เอามาจากใน stream แจ๊บ
I'm just humble.
อ่าพวกนี้ก็คือแบบชอบทีมไหนไปทีมนั้นครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู reward อย่างผมเติมไป ห้าสิบ เลเวลใช่ไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของ Apply Booster ให้เราเลือกว่า เออเนี่ย เราจะเอา boost ตรงเนี้ย ที่จะไปอัพเลเวลอะไปอัพกับตรงไหน ถ้าเราอยากได้ไอตัวของ เอที่จำลองใช่ไหมเราต้องเก็บตรงนี้ให้ครบเลเวลสามร้อยครับ ถึงจะได้มา ถ้าเราอยากได้ Permanent Legacy View Chat
Con el Wombo Combo perfecto.
อะไรพวกเนี้ย ก็คือเราต้องเก็บให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัวของ Bundle ทู ตรงนี้ก็คือมันจะไปช่วยตรงตรงนี้ ถ้าเราเล่นเทอร์โบอ่ะมันจะ progress แค่ครึ่งเดียว เราต้องเล่นเกมเต็มใช่ไหมถ้าเล่นเทอร์โบต้องเล่นสองเกม แต่เราไปเล่นเทอร์โบเราก็ใช้ไอ้ Quelling Blade นะครับ มันก็ถือว่าเคลียร์เลย หรือว่าเราไม่พอใจกับ quest เราก็ reroll quest ได้ อ่ะ แล้วมีพวก View Chat ซึ่งไอ้ตรงนี้บอก permanent เว้ย แต่ตรงเนี้ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า permanent ไหมนะครับ เพราะมันไม่ได้พูดเอาไว้ แล้วก็ตัวของเวลา warp เนี่ยใช่ไหมเอฟเฟกมันจะมี เนี่ยยิ่งเลเวลสูงก็คือยิ่ง ยิ่งเอฟเฟกยิ่งดี แต่คราวนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอันเนี้ยถาวรไหมคิดว่าไม่ถาวรนะ ถาวรจริงๆมีแค่อันนี้นะครับ และนั่นคือทั้งหมดครับผมสำหรับของรางวัลที่คุณได้จากการซื้อนะ ไม่มี sound pack ช่างหน้าหดสูซะเหลือเกิน คุณหวัง skin เหรอ เพราะคุณเสพติด Battle Pass ของปีก่อนมา ไม่มี skin ครับผม ฉะนั้น จะซื้อหรือไม่ซื้อก็คือ แล้วแต่คุณเลยนะอ่าเดี๋ยวผมดูหน่อยซิว่าถ้าเราซื้อราคาถูกสุดอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทนะครับ เนี่ยอย่างเวลาซื้อมามันก็จะมีแถม Compendium Booster มาด้วย ผมได้มา ยี่สิบแปด อัน ผมใช้ไปแล้ว ยี่สิบหก อัน เพื่อจะเอาในส่วนของ Hutch ตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าแล้วแต่นะ เหมือนซื้อสะสมอะครับ ถ้าซื้อแบบเพราะหวังของคล้ายๆเปลี่ยนก่อนใช่ไหม skin Arcana อะไรแล้วก็ตามแต่ผมว่าน่าผิดหวังนะครับ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็ถ้าพูดถึง TI ปีนี้ซึ่งโปรโมทได้ค่อนข้างจะ เรียกใช้คำว่าอะไรดีห่วยมากๆนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กันยาแล้วจะเริ่มในประมาณครึ่งเดือนนะครับ หลายๆอย่างก็ยังไม่เสร็จนะครับ เงินรางวัลก็เริ่มต้นที่ สาม ล้าน แล้วก็ด้วยด้วย Battle Pass อ๋อไม่มีแล้ว <laughs> Compendium Compendium ด้วย Compendium แบบเนี้ยนะ คุณสนใจที่จะซื้อไหมก็แล้วแต่เลยครับ แต่ผมว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ซื้อ หลายๆคนก็คงจะเทนะครับ ผมเสียใจมากสุดคือไม่มี Sound Pack ให้ผมครับ แค่นั้นเลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้สักวัน สองวันน่าจะได้เห็น feedback มากกว่านี้ แต่ผมเดาได้เลยว่าคนน่าจะค่อนข้างไปในทางลบกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา ไม่งั้นก็ไปซื้อ Supporter Club ดีกว่านะครับ เพื่อ support ทีมที่คุณรัก โอเค และนั่นก็คือทั้งหมดของ update ในครั้งนี้ครับ คิดเห็นอย่างไร รู้สึกอย่างไรครับผมกับ update TI สองพันยี่สิบ สิบสาม ในครั้งนี้บ้างนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนเอาไว้กับผมหน่อยละกันนะครับสำหรับผมนั้น ก็ ให้หนึ่งเต็มห้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ